ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกที่เราต้องการเปิดมุมองศานะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเปิดฉากหามุมด้วยกล้องระดับกันนะคะ กล้องระดับนะคะสามารถใช้ในการเปิดฉากหามุมได้นะคะ แต่ค่าที่ได้นะคะจะเป็นค่าแบบคร่าวๆนะคะ โดยกล้องที่เรามาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้องระดับ Precision นะคะ AL-32 Pro ตัวนี้กันนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะจะมีกำลังขยายถึง 32 เท่านะคะ สามารถส่องได้ไกล 400-500 เมตรค่ะ และเป็นระบบ Magnetic Damping System นะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกที่เราต้องการเปิดมุมองศานะคะ ต่อมานะคะให้เราทำการหมุนจานองศานะคะ มาที่0องศาค่ะ หมุนให้ตรงกับขีดที่ใช้ในการอ่านค่านะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังมุม 90 องศาค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ และทำการมาที่จุดนั้นได้เลยค่ะ เราก็จะได้มุมที่ 90 องศานะคะ หรือมุมฉาก 90 องศาค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเปิดฉากหามุมกล้องระดับนะคะ Precision AL-32 Pro ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆพร้อมอุปกรณ์นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กวาลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ